สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับ มาใส่เบ็ดเหยื่อปูครับนี่ครับเบ็ด นี่ครับเหยื่อเฮา หมายก็สิใส่ก็คือเก่าครับผมหมายตรงไห้ตรงหน้าครับพี่น้องไปครับ ไปใส่เหยื่อปูน้ำกันครับผมเป็นเหยื่อปูครับปูน้อยครับผมนี่ ผมก็ใส่มาอันหลายหลังนี่แหละครับมื้อนี้ใส่เบ็ดยี่สิบห้าหลังคือเก่าครับผม เหยื่อปู ในหมายทงทงหน้าคือเก่าครับนะครับพี่น้อง ขออันแต่งเบ็ดก่อนครับ นี่ครับเท่ากับเปิดออกเปิดกกเขาออก ดึงงาออกพี่น้อง ดึงงาดึงแหนออกครับ เป็นมองจังสินะครับผม นะครับขอเสียบเงินครับนะการก่อเหยื่อเฮาครับเกี่ยวขางกระดองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอยู่ข้างจังสิ ครับผม แล้วก็ใส่ ใส่ลงไปหมองเฮาแตงใบนะครับ นี่ครับ เหยื่อปูมันลอยอยู่ผิวน้ำครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อปูเฮา อ่าครับพี่น้องพอกันตอนยามยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับการใส่เบ็ดเหยื่อปูครับผมผมขอใส่ให้มันแล้วก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไปครับยามเบ็ดเหยื่อปูน้ำกันครับหลังจากเขาใส่ไว้มือมือว่านเนาะพี่น้องเนาะกลางคืนผมบ่ได้ลงมายามครับ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผมจะหมานบ่หมานครับผม แต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้ลงมาเบิ่งครับ ไป ไปลุ้นน้ำกันครับผม ยังบ่ทันได้มีแต้มอยู่พี่น้อง น้ำลงครับเป็นปล่อยน้ำ เหงื่อเขินเบิดพี่น้องกับปู เหงื่อเป็นปล่อยน้ำ กับปู ไปครับลุ้นๆน้ำกัน แต้มแดกมาแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงดินครับต้นท่องย่างไปล่ะ โอ้แม่นดีครับพี่น้อง ต้นท่องมึงถอยถอยถอย ไปไปถอยไปถอยไป ถอยไปดูสิ โอ้ตัวงามเลยพี่น้องอืมเหยื่อปูเฮาก็ถือกระตัวงามเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เขาบอกตาบเหลือครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม เก่งมากเลย โอ้มันมันครับพี่น้อง พอได้ติดหมอติดไหไปปนพ่อพ่อพ่อไม่บ่ต้องกวดบ่ต้องกวด พอหูแล้ว อ่ะพี่น้องขอปลดกันครับ พี่น้องเบ็ดลมเลยครับ หลังนี่อยู่บ่อยู่ครับ สินำหาใส่ไงได้บ่ รู้ตัวทองถอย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  โอ้ งามครับพี่น้องนี่ แต้มสองครับโอ้ โอ้งามเลยพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อปูเฮาสำหรับนานี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เบิ่งติครับมันหลากหญ้า แต่งแบบทุกคนใส่ไหม โอ้ แกให้หน้าเหือ แกให้หน้าขาววานไหมครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับ เขาเบาตา โอ้ย สองแต้มครับผมแต้มสูสีกัน หมานครับพี่น้อง อืมขอปลดกันครับ เป็นสามสิบหลังคือเก่าครับพี่น้อง จะเบิดแล้วครับ หลังนึงอยู่นี่ เบิ่งหลังนี่ก่อนพี่น้อง หาปูไปนำขอเบ็ดไปนำ หลอนครับหลังนี่ สามหมดพี่น้องหมู่หมู่ไปตัวต่อไปข้างหน้านี่เห็นบ่ลูก เห็นบ่แม่นบ่ อู้แม่นอีดีพี่น้อง ไปไปถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนนี่ครับตัวปลา ต้นทองถอยก่อนลูก ตัวใดดีกันเลยพี่น้องเลย นี่ไง แต้มสามครับ นี่มันหมาเหยื่อปูเฮา ขึ้นถือกะดุนปนขึ้นครับ ครับนี่ถุงนี่สองแต้มเลยพี่น้อง นี่ครับผม กับไม้บรรยากาศตรงไห้เฮาให้ตรงหน้าเฮา นี่ครับพี่น้อง เหยื่อปูเฮาถือว่าเบิกอยู่ครับสามสิบหลัง หน้าผมมันแดงครับอยู่หน้าเทิงนะพี่น้องนี่หน้าติด หน้าติดบานครับนี่ตีนปลาแล้วครับนี่ ก็เป็นถนนนะครับนี่ เสาไฟฟ้า คุณครับน้องใหญ่ที่ว่าผมใส่เบ็ดช่วงแรกๆคลิปอยู่ปุ่นๆครับ ประมาณสองโลกว่าครับพี่น้องไกลอยู่ครับ ปลาก็ขึ้นมาจากน้องใหญ่พุ่นครับปลาธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ เอาครับพี่น้องขอปลดกันครับบ่พี่น้องมันหันต้นท้องคือสีดมๆครับหลังนี่ แม่นบ่ โอ้บ่แม่น บ่เถือกบ่แม่นครับ สีดมๆครับหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอาไฟมานำเยี่ยงปูใส่นำโอ้ครับยังเหลือครับกระปู ตัวใหญ่เด้อครับตัวนี้บังเบาใหญ่อย่างเดียวแหละตัวนี้ <laughs> ไปครับพี่น้องไปสรุปแต้มกันครับ ผลครับตะเวนขึ้นแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ได้พวกอยู่พวกกินแล้วครับมื้อนี้เช้านี่ ไปผมก็ยังสิใส่เสียบคางไว้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังใส่เสียบคางไว้อยู่ครับตรงให้ตรงหน้านี่หน้าผมเองนะพี่น้อง ไปครับ สรุปแต้มน้ำกัน บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องน้ำค้างน้ำหมอกมึงที่ละครับ หมอกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเสาร์วันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเนาะ ครับอืม เกิดชาติใดก็ขอให้ผู้ขาได้เกิดมาเป็นลูกคนอีสานเด้อมีไฮ่มีนาเฮ็ดจังซี่ตลอดไปทุกชาติทุกภพทุกปี นี่นะครับบ่ย้านดอกครับลำบากชีวิตแบบพอเพียง สามีก็มีความสุขดีแล้วครับ อ่าครับ พี่น้องสวัสดีครับ สำหรับมื้อเช้านี้เราก็ได้สามแต้มเนาะพี่น้องเนาะยามเบ็ด ที่ผมเอาไฟมานำนี่มาส่องปูเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยงปูไม่เสียบเบ็ด นี่พี่น้องผลงานเนาะสามแต้มงามๆครับ นี่ครับได้แกงหนึงเลยพี่น้องสำหรับเสาร์นี่ นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมครับผม ไปมีแนวทางดีๆเรื่องการหาอยู่หากินแบบ หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์การหาอยู่หากินแลกเปลี่ยนกันพี่น้อง ครับผม นี่ครับ เอาไฟลงมานำมาหาซองปูนะพี่น้องปูนี่ครับน้ำทางน้ำไหลนี่ครับ ท่านคุณหน้าน้ำท่วมนี่พี่น้องเดี๋ยวจะมือผมสิพา อันซองปูให้เบิ่งครับหาเหยื่อปูเหยื่อเหยื่อปูน้อยพี่น้อง เหยื่อปูน้อยใส่เบ็ดเสียบเบ็ดไปน้ำนี่ครับ หาครับพี่น้อง สำหรับเสาร์นี่ก็ได้พออยู่พอกินแล้วครับนี่ สามแต้มงามๆเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมครับ สำหรับเสาร์นี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าครับผมสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่ครับผม